สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับมาติดตามเรื่องของโปรแกรมแข่งขันวันนี้ที่เราจะเจอกับทางคู่ต่อสู้ในศึก Kings Cup เป็นนัดสุดท้ายนะครับก็แน่นอนเสียตัวจริงจะมีการปรับเพิ่มเติมจากเกมแรกไหมการทำงานของอิชิจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับการที่ได้ทดลองนักเตะใหม่ๆหรือว่าตัวที่ต่อเนื่องจากชุดที่แล้วมี performance ที่ดีขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับแต่นี่ครับสินค้าจากเกรเน่ยังพร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมที่ดูบอลแล้วนะครับอาจจะต้องการขนมติดไม้ติดมือที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นโปรสแตมนะครับที่คุ้มมากๆซึ่งก็ร่วมกับ 7-Eleven นะครับจัดหนักเลยเดือนตุลาคมนะครับเกรเน่ธัญพืชอัดแท่ง20 กรัม1ชิ้น12 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็รับดวงสแตมเพิ่มอีก1ดวงด้วยมูลค่า3 บาทซึ่งมี2รสชาตินะครับคือรส cookie and cream แล้วก็รส chocolate chip นะครับ24 กันยายนถึง23 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับจำกัดการซื้อต่อ1ใบเสร็จเนี่ยได้เพียงแค่10 ชิ้นเท่านั้นนะครับเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันดีกว่าครับ
ง่วง ซึมอยู่ สดชื่นจริงเปล่า เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ต กราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อเอง 7-Eleven 15 บาทขายแล้ว ซื้อหรือยังอ่ะซื้อสิซื้อยังไม่ซื้ออีกไปซื้อสิ
วันนี้ก็ถึงเวลาเกมสำคัญของทีมชาติไทยแล้วนะครับเราจะเล่นนัดชิงชนะเลิศในศึก Kings Cup ครั้งที่ 50 ที่สงขลาเป็นเจ้าภาพพบกับซีเรียถ้าเกิดว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยก็จะเป็นการกลับมาคว้าถ้วยพระราชทานในรอบ 7 ปีครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้แชมป์ครั้งล่าสุดก็คือปี 2017 ในยุคของกุนซืออย่างมิรวัน ราเยวัชและที่สำคัญถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้เนี่ยจะถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ Kings Cup ครั้งแรกในต่างจังหวัดนะครับเพราะที่ผ่านมาทุกครั้งเวลาเตะต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่เคยได้แชมป์ซึ่งเมื่อวานครับมีงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมอิชิก็บอกว่าแน่นอนฝนตกเนี่ยมันก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะครับจะพยายามทำเต็มที่ต่อหน้าแฟนบอลที่มาเต็มสนามส่วนการเจอซีเรียคงจะวัดจากสถิติเดิมที่ผ่านมาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าทั้งสองทีมก็เปลี่ยนนักเตะกันค่อนข้างเยอะไทยเองตอนนี้สมบูรณ์บางคนอาจจะมีล้าบ้างแต่เชื่อว่าจะพร้อมสำหรับแมตช์นี้โจนาธานเข็มดีครับที่ไปด้วยเป็นตัวแทนนักเตะก็บอกว่า เกมกับซีเรียจะเป็นแมตช์ที่ยากแต่ก็พร้อมจะสู้เต็มที่เพื่อจะคว้าแชมป์ให้แฟนบอลส่วนความผิดพลาดจากเกมแรกก็ไม่ทำให้เขาเสียความมั่นใจและคุยกับโค้ชรวมถึงเพื่อนร่วมทีมแล้วด้วยขณะที่ซีเรียของโคเซลาน่าก็บอกนะครับว่าตัวเขาแล้วก็ลูกทีมจะพยายามเต็มที่แล้วก็เห็นแล้วครับว่าจุดเด่นของทีมไทยเนี่ยคือเกมรุกไม่ว่าจะเป็นการ pressing แดนบนการเจาะด้านข้างแล้วก็เปิดเข้ามาดูทำได้ดีมากในเกมเจอกับฟิลิปปินส์ส่วนนักเตะนั่นก็คืออาม่ารอมดอนก็บอกว่าทีมเนี่ยพร้อม 100% ตื่นเต้นแน่นอนกับการเล่นต่อหน้าแฟนบอลเต็มสนามแต่พวกเขาตั้งใจว่าจะเอาชนะไทยในเกมนี้ให้ได้ส่วนช่วงเย็นนะครับทัพช้างศึกไปซ้อมครั้งสุดท้ายซึ่งการซ้อมมีการปรับเวลาเร็วขึ้นนะครับเป็น 4 โมงเย็นก็แน่นอนแล้วครับอาจจะหลบฝนตกด้วยซึ่งอากาศที่นั่นในช่วง 4 โมงเนี่ยซ้อมสบายเลยนะครับฟ้าเปิดแจ่มใสไม่มีฝนพอดีแล้วก็แฟนบอลจำนวนมากไปดักรอตั้งแต่ที่โรงแรมรวมถึงหน้าสนามและก็รอบสนามนะครับเพราะว่าการซ้อมเนี่ยไม่ได้เปิดให้แฟนบอลเข้าชมเหมือน2วันแรกที่ทีมไทยไปเก็บตัวเพราะจะเป็นการลงรายละเอียดแท็กติกในการเจอคู่ต่อสู้และเป็นการซ้อมชั่วโมงเดียวนะครับเป็น Official Training ซึ่งก็จะเปิดให้กับสื่อมวลชนเนี่ยทำข่าวได้เพียงแค่15นาทีจากนั้นก็เชิญออกหมดซึ่งการซ้อมเป็นการทดสอบ11ตัวจริงที่จะใช้ในการเจอซีเรียรวมถึงแท็กติกวิธีการต่างๆรวมทั้งลูกตั้งเตะและการซ้อมยิงจุดโทษด้วยความพร้อมฝั่งซีเรียมีฝากกันนิดหน่อยนะครับนักเตะของพวกเขาเนี่ยพักผ่อนหลังจากที่ผ่านเข้ารอบชิงก็มีภาพนะครับว่าไปเดินเที่ยวเซ็นทรัลหาดใหญ่ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีเหมือนกันนอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจคือการซ้อมเมื่อวานที่ผ่านมาครับของซีเรียพวกเขาซ้อมแดดเปรี้ยงเลยนะครับช่วงเวลา 11:30 น.ดังนั้นชัดเจนเลยว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนปรับเวลาซ้อมเพื่อให้นักเตะมีเวลาในการพักผ่อนคลายสมองและก็นอนให้เร็วขึ้นเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเต็มที่สำหรับนัดชิงชนะเลิศการแข่งขันยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับบัตรเข้าชมขายหมดแล้วซึ่งคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันก็มีการแถลงการยืนยันว่านัดนี้จะมีแฟนบอลเข้าชมได้ทั้งหมด 24,121 คนครับที่เป็นเก้าอี้ทั้งหมดที่นับไว้นะครับและก็ปรากฏว่ามีปัญหาเล็กน้อยกับที่นั่งในโซน W2A ที่มีการเอาเก้าอี้มาติดแทนตัวที่เสียหายรวมทั้งติดตั้งนั่งร้านสำหรับการถ่ายทอดสดและก็ VAR มันทำให้เก้าอี้บางส่วนเนี่ยนะครับเสียหายไปทางคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันก็แถลงขอโทษและก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหาส่วนหนึ่งโซนก็คือคนที่ซื้อโซน E แล้วไม่มีที่นั่งต้นตอปัญหามันก็เกิดจากคนในโซน N กับโซน S ก็คือหลังประตูทั้งสองฝั่งเลยนะครับได้ยกแผงกั้นแล้วก็ข้ามเข้ามาชมเพื่อไปนั่งเบียดกันในโซนนั้นแทนฝ่ายจัดก็แก้ปัญหาแล้วนะครับว่าหากใครจะคืนบัตรทางฝ่ายอำนวยการก็จะคืนเงินเต็มจำนวนรวมถึงคนที่ซื้อในโซน W แล้วไปโดนโคนเสาหรือว่าคานเหล็กบังก็จะรับผิดชอบให้เหมือนกันและยังขอความร่วมมือคนที่เข้าไปในโซน N กับโซน S คือหลังประตูทั้งสองฝั่งนะครับให้นั่งในโซนของตัวเองถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าพยายามจะข้ามแผงกั้นไปเพื่อไปอยู่โซน E เนี่ยจะเชิญออกจากสนามทันทีหรือว่าดำเนินการตามกฎหมายเพราะถือว่าฝ่ายจัดพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วเพื่อจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบมากที่สุดก็ฝากแฟนบอลด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมต้องแจ้งให้ทราบสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วจะไปสนามนะครับต้องปฏิบัติตามกฎเพราะรอบชิงเนี่ยคนมันเยอะมากขณะที่เรื่องฝนก็เหมือนเดิมครับไม่พูดไม่ได้เพราะว่าจากเกมแรกเนี่ยโอ้โหตกเป็นพายุเลยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าว่าจะมีฝนฟ้าคะนองสูงถึง 70% ของพื้นที่ขณะที่อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-31 องศาเซลเซียสแฟนบอลก็คงต้องเตรียมชุดกันฝนให้ดีดังนั้นคงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ฝ่ายจัดก็ต้องภาวนานะครับว่าไอ้ตรง 30% ที่จะไม่ตกเนี่ยขอให้ไม่ตกในช่วงของการแข่งขันหรือว่าถ้าเกิดจะตกเนี่ยก็ขอให้ตกในช่วงเวลาที่มันพักในระหว่างเกมคู่1กับคู่2นะครับทีมงานสนามเนี่ยเขาจะจัดการในเรื่องของการเอาผ้าใบเนี่ยมาคุมสนามได้ทันเพื่อไม่ให้โดนน้ำโดยตรงนี้บริษัท Golf Course Specialist ที่รับหน้าที่ในการดูแลเรื่องของสนามแข่งขันสนามซ้อมด้วยนะครับก็มีการปรับแผนจากเกมแรกนอกจากผ้าใบที่เตรียมจะคลุมสนามแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีการเตรียมการพิเศษเพิ่มเติมทั้งการเก็บและก็สถานที่วาง standby ที่ดูแล้วเนี่ยทำอะไรก็ได้ให้มันเร็วกว่าเดิมมากที่สุดและก็มีการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการรีดน้ำมาเป็นแผนสำรองซึ่งเอาตรงๆนะครับเขามีการโพสต์ชี้แจงในเพจไปแล้วว่าการรีดน้ำเนี่ยไม่ใช่แนวทางของเขาเพราะว่าเทคนิคสำคัญเนี่ยคือการทำระบบระบายน้ำให้ดีแล้วก็ใช้วิธีการ calling เอาก็คือไล่จิ้มพื้นสนามในจุดที่มันน้ำขังนะครับแล้วการระบายเนี่ยมันก็จะโฟลว์ซึ่งในการถ่ายทอดสดในเกมที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาทำแบบนั้นแหละครับโอเคการรีดน้ำสนามมันเป็นการช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายถ้าเกิดระบบระบายน้ำไม่ดีนะครับผมไปสอบถามมารีดน้ำลงไปในท่อระบายน้ำถ้าเกิดมันเต็มเมื่อไหร่ฝนตกแล้วไม่หยุดเนี่ยนะครับน้ำมันก็ดันกลับมาที่เดิมแต่จากเกมแรกต้องขอชื่นชมนะครับว่าระบบระบายน้ำและการปรับสนามเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะถ้าเกิดว่าใครดูในสนามหรือว่าดูถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าคุณดูตอนที่มันตกใหม่ๆแล้วตกหนักมากๆเนี่ยไม่มีทางหรอกครับที่มันจะกลับมาเตะได้หลายคนคิดแบบนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ช่วยกันแล้วก็กลับมาเตะได้ภายในเวลา1ชั่วโมงตรงนี้ต้องให้เครดิตเขาบ้างนะครับและต้องเปิดใจเป็นกลางด้วยว่าสนามบ้านเราเนี่ยที่มันหนักสุดเนี่ยไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศเนี่ยมันจะเจออากาศหนาวซึ่งอากาศหนาวจะเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าไอ้น้ำแข็งที่มันละลายเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำน้ำมันก็ท่วมสนามเหมือนกันครับแต่ว่าเขามีระบบฮีเตอร์ใต้สนามแต่ของเราเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าอะไรงบไม่มีด้วย สนามแต่ละที่ของบ้านเราเนี่ยก็เห็นกันอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับว่าอันเนี้ยถือว่าสุดยอดแล้วกับสภาวะฝนส่วนเรื่องของการที่จะย้ายไปจัดที่ไหนเนี่ยผมว่ามันต้องดูเวลาไทม์ไลน์ด้วยว่าบางจังหวัดอาจจะเหมาะในช่วงเวลานี้เพราะว่าฝนตกลงมาไม่หนักเท่ากับภาคใต้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาหรือถ้าเกิดสงขลาเขาอยากเป็นเจ้าภาพอีกปีนึงเนี่ยก็ไม่ยากครับถ้าต้องการให้เป็นเจ้าภาพ Kings ครับก็หาไทม์ไลน์ FIFA Day ในช่วงเวลาอื่นเนี่ยให้เขาจัดไปเพราะว่าเราไม่ได้ fix อยู่แล้วว่า Kings Cup ต้องจัดในช่วงเวลานี้เพราะก่อนหน้านี้ Kings Cup มันก็จัดในช่วงต้นปีมาก่อนขณะที่อีกเรื่องนะครับที่เป็นไวรัลจากเกมแรกก็คือน้องหมา2ตัวที่หลุดเข้าไปวิ่งในสนามติณสูลานนท์จากข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยน้องๆถูกทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์วางยาสลบเพื่อนำตัวไปกักไว้ชั่วคราวให้อยู่ในการควบคุมเพื่อไม่ให้มาวิ่งป่วนในเกมนัดชิงชนะเลิศเพราะว่าจากความคุ้นเคยเนี่ยผมว่ามันคือถิ่นเขานะครับเขาน่าจะอยู่มาก่อนด้วยแล้วก็คงจะเคยวิ่งลงไปอยู่บ้างแต่ว่าในเกมการแข่งขันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคนในพื้นที่คงรู้จักเขาดีก็เลยหาวิธีการว่าเฮ้ยน้องไปอยู่ตรงนี้นะเวลาเขาแข่งอย่าวิ่งเข้ามาซึ่งในมุมนี้นะครับใครจะต่อว่าไงแต่ผมเนี่ยเป็นคนรักสัตว์ผมเลี้ยงหมาอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าโอเคแน่นอนแหละการที่ปล่อยสุนัขวิ่งลงไปในสนามเนี่ยมันผิดแน่ในมุมของฝ่ายจัดการแข่งขันแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายซึ่งเขาก็ดำเนินการเรียบร้อยและยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้วางยาหมาตามที่บางคนบอกนะครับคือเขาวางยาสลบเพื่อเอาน้องไปอยู่ในที่ปลอดภัยและก็สำนักงานปศุสัตว์เนี่ยเขาประกาศไปแล้วว่าใครสนใจจะรับสุนัขไปเลี้ยงเนี่ยก็สามารถประสานงานกับพวกเขาได้เลยย้ำอีกครั้งนะครับว่าเกมนี้บัตรหมดเกลี้ยงและเมื่อวานเนี่ยมีกลุ่มแฟนบอลที่เตรียมธงชาติผืนใหญ่ไปกางที่จะใช้ในช่วงเคารพเพลงชาติก่อนเกมการแข่งขันบริเวณสกอร์บอร์ดด้วยรอติดตามได้เลยผมคิดว่าจะออกมาสวยงามแน่ๆนะครับและตอนนี้พอคนมันสนใจเกมนัดชิงปกติเนี่ยจะมีการจำหน่ายตั๋วผีแน่นอนหรือว่าตั๋วโกงราคาจากข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับโซน E ผมทราบมาบัตรพุ่งไปถึง 4,000 บาทแล้วนะครับคือสูงกว่าค่าตั๋วเดิมเนี่ย8เท่าส่วนโซน N กับ S ก็คือหลังประตู2ฝั่งที่ราคา300 บาทตอนขายราคาปกติเนี่ยก็พุ่งไปเกือบ 2,000 บาทหรือว่าประมาณ7เท่าฝากแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับระวังด้วยในการตกเป็นเหยื่อตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับโอเคทุกคนอยากเข้าไปแหละถ้าใครมีกำลังจ่ายจ่ายไปแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ไปซื้อตั๋วกับคนกลุ่มนี้เพราะเหมือนเป็นการสนับสนุนเขาให้ทำสิ่งที่ผิดๆและมันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคถึงแม้ว่าจะเป็นความยินยอมพร้อมใจของทั้ง2ฝ่ายคือคนซื้อกับคนขายนะครับแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยมันก็เสียโอกาสสมมติว่าคนกลุ่มนี้จะซื้อตั๋วมาเก็งกำไรมันก็กลายเป็นว่าไปแย่งพื้นที่ของคนที่อยากจะเข้าไปดูบอลจริงๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานหรือเป็นคนที่ชอบกีฬาฟุตบอลจริงๆแล้วอยากมีโอกาสสัมผัสกับนักเตะทีมชาติไทยแต่ถ้าเกิดดูไม่ได้จริงๆนะครับเข้าไม่ได้เนี่ยก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง32ดูจะดีกว่านะครับเปิดยาวไปเลยตั้งแต่คู่แรกช่วงเวลา 4:10 น.ยาวไปถึง 4 ทุ่มเลยนะครับถ่ายทอด2คู่จนจบการมอบถ้วยเลย11ตัวจริงครับที่หลายคนอยากจะทราบนะครับยังไงก็ต้องพูดถึงแน่นอนจากการซ้อมเมื่อวานและผมคาดเดาไว้นะแมตช์นี้การันตี ไม่มีผิดพลาดแน่เพราะว่ามันต้องเป็นเกมที่ซีเรียสเป็นเกมที่ลองผู้เล่นไม่ได้ในช่วงแรกต้องเอาผลก่อนและก็มีหลายคนที่ไม่ลงสนามในเกมกับฟิลิปปินส์น่าจะได้ลงเล่นในแมตช์นี้เป็นตัวจริงด้วยแผงเกมรับนะครับผมว่าประตูยืนพื้นปฏิวัติคำไหมต้องอยู่คู่เซนเตอร์เอเลสกับโจนาธานยังไง3คนนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นแกนเกมรับของอิชิจะปรับเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าบททดสอบกับซีเรียมันหนักกว่าทางฟิลิปปินส์ซึ่งเราก็มีข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะครับในการจัดการเกมรับดังนั้นเมื่อเจอคู่แข่งคุณภาพสูงมันต้องทดสอบให้อิชิแน่ใจกับการทำงานร่วมกันของทั้ง3คนส่วนแบ็คขวาเนี่ยนิคลัสมิเคลสันก็คือตัวจริงอยู่แล้วส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยอภิสิทธิ์เป็นตัวจริงในเกมที่แล้วครั้งนี้จะกลับไปเป็นสำรองครับเพราะตัวจริงอย่างศศลักษณ์ต้องลงก่อนและผมเชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะโดนเปลี่ยนออกด้วยเพื่อที่จะพักนักเตะให้พร้อมสำหรับการช่วยบุรีรัมย์ในเกมไทยลีกกับอุทัยธานีซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ลงไปแทนที่และก็จะโยกเอานิโก้เนี่ยไปเล่นแบ็กซ้ายแทนที่ของศศลักษณ์ก็เป็นได้ซึ่งอิชิอิเนี่ยชอบใช้วิธีการแบบนี้เพราะว่าเวลาเปลี่ยน1ได้ถึง2หมายความว่าเปลี่ยนผู้เล่นคนเดียวแต่แท็กติกวิธีการในการปรับตำแหน่ง formation เนี่ยมันสามารถโยกคนในสนามเนี่ยไปใช้งานแทนได้คู่กลางนะครับการกลับมาครั้งนี้ผมบอกเลยว่าแกนของอิชิอิเนี่ยโอเคคนบอกว่าวีระเทพยืนพื้นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็นัดที่แล้วจับคู่กับคณะคำยกคือประคองน้องด้วยจะได้ทดสอบ C4 ว่าเป็นยังไงแต่พอสุดท้ายฝนตกลงมาโอกาสของสำรองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเวลาได้ฉายแสงมากนะเพราะผลการแข่งขันของเราเนี่ยมันไม่เป็นใจพอครึ่งแรก 0-0 ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนชุดหลักลงไปเพื่อทำประตูและเอาชนะมาเลยทำให้นัดนี้นะครับก็อาจจะต้องมองถึงการเล่นในชุดแรกที่ต้องไม่เป็นรองซีเรียเนื่องจากว่าสภาพฝนก็ไว้ใจไม่ได้ประกอบกับอาการบาดเจ็บของวิลเลียมเวเดเชอร์ด้วยอันนี้เป็น choice สำคัญคือผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากทดสอบวีระเทพกับเวเดเชอร์แต่ปรากฏว่าเวเดเชอร์กับวรชิตตอนแคมป์ที่เวียดนามก็ดันทำได้ดีซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเวเดเชอร์ไม่เจ็บในเกมที่แล้วเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสได้กลับมาลงเล่นแมตช์นี้เป็นตัวจริงคู่กับวรชิตแต่ครั้งนี้ครับเวเดเชอร์เท่าที่ผมทราบมายังไงต้อง save น้องไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดลงไปเล่นเนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างเข้มข้นอาจจะบาดเจ็บเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมคืออิชิทำงานเนี่ยเขาจะบอกเสมอว่าเขาไม่อยากเห็นภาพลูกทีมของเขาเนี่ยบาดเจ็บแล้วส่งตัวกลับไปต้นสังกัดที่แท้จริงเพราะมันจะคุยกันต่อยากในการขอตัวนักเตะมาในครั้งต่อไปสโมสรเองไม่ happy หรอกครับจ่ายเงินเดือนนักบอลและส่งไปเล่นทีมชาติโอเคมันเป็นเรื่องของความรักชาติแต่พอนักเตะเจ็บเนี่ยสโมสรต้องรักษารักษาแล้วหายก็จริงสมาคมอาจจะรับผิดชอบให้ถ้าเป็นฟีฟ่าเดย์มีเงินจากฟีฟ่ามาช่วยค่ารักษาแต่การที่นักเตะเจ็บเนี่ยคนจ่ายเงินเสียประโยชน์ครับคือเขาไม่ได้ใช้จะได้ชดเชยต่างๆเนี่ยมันก็ไม่คุ้มเพราะถ้าเกิดนักเตะเจ็บจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่คือสิ่งที่เราต้องมองให้ครบทุกมิตินะครับดังนั้นคู่ระหว่างวรชิตกับวีระเทพก็น่าดูเพราะคนบอกว่าเฮ้ยทรงมันคล้ายๆกัน แต่ว่าลูก killer pass ต่างๆเนี่ยวันนี้วรชิตดูบทบาททำได้ค่อนข้างชัดเจนทั้งการท่าเรือและก็ทีมชาติถ้าเกิดจะบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนกันคล้ายกันอยากเห็นว่าอิชิจะทำให้แตกต่างยังไงโดยกำหนดเป็น job และวิธีการตามตำแหน่งและแท็กติกของเขาที่เป็นคอนเซปต์ที่เขาวางเอาไว้ให้กับทุกคนได้เข้าใจส่วน3ตัวบนครับผมว่ามันไม่น่าเดายากนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโอกาสของเอกนิษฐ์ก็ยังไม่ได้ลงดังนั้นเนี่ยบุ๊กจะลงมาแทนที่ฝั่งซ้ายของอนันต์ยอดสังวานที่อาจจะยังไม่ฉายแสงมากจากเรื่องของสภาพฝนด้วยและก็เรื่องของความเข้าใจในเกมต่างๆที่ต้องใช้เวลาในการปรับเหมือนกันตรงกลางถ้าเกิดว่าเล่นร่วมกับชนาธิปน่าสนใจนะครับระหว่างเอกนิษฐ์กับชนาธิปแล้วก็ขวาจะเป็นสุพนัทเหมือนตากลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะว่าบอลนัดนี้มันเป็นบอลที่พื้นที่ไม่เปิดให้เล่นครับในแดนของคู่ต่อสู้มันจะไม่เหมือนกับฟิลิปปินส์ที่เขามาแลกกับเราอันนี้จะเป็นผลดีที่ทำให้ไทยเนี่ยชอบเพราะซีเรียเขาเห็นแล้วว่าปีกเรามีความเร็วดังนั้นการส่งเจริญศักดิ์ไปไม่ได้หมายความว่าเท่เล่นไม่ได้นะครับในเกมแบบนี้แต่เท่เขาจะเหมาะกับบอลที่มีพื้นที่ด้านหลังให้เขาของคู่ต่อสู้เนี่ยเพราะเท่มีความเร็วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เปิดให้เขาชิดติดตัวเนี่ยเจริญศักดิ์จะเล่นยากมากเพราะว่าบอลพวกนี้มันต้องเน้นการเล่นร่วมกันเพื่อเจาะเข้าไปทำทั้งด้านข้างการเล่นหน้าลายหลังลายต้องมีความหลากหลายและเอาตรงๆเจริญศักดิ์ได้รับการทดสอบไปแล้วด้วยผมจะมองได้ซ้ำไปนะครับว่าถ้าจะเปลี่ยนเจริญศักดิ์ลงมาเนี่ยช้อยที่มีโอกาสก่อนเนี่ยอาจจะเป็นชันรงค์พรหมศรีแก้วของชลบุรีก็ได้เพราะว่าตอนนี้1ก็ยังไม่ลงสนามเลยจากเกมที่แล้วส่วนกองหน้าครับสุภชัยต้องกลับมา11คนแรกเพื่อทดสอบว่าถ้าถูกวางความคาดหมายเอาไว้ว่าต้องแทนที่ของธีรศิลป์แดงดาในเจนต่อไปเนี่ย คุณปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคุณต้องเล่นร่วมกับชนาธิปเล่นร่วมกับตัวด้านบนให้ smooth มากกว่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นกองหน้าสไตล์ปิดทองหลังพระเล่นร่วมกับเพื่อนหรือว่าดึงตัวประกบเพราะสิ่งสำคัญที่สุภชัยต้องทำเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าดีกรีดาวซัลโว2สมัยไทยลีกเนี่ยมันไม่ได้มาจากแรง support จากคุณภาพตัวต่างชาติของบุรีรัมย์เพียงอย่างเดียวมันคือฝีเท้าของอาร์มด้วยดังนั้นผมเชียร์อาร์มนะอยากให้เขาทำประตูในเกมสำคัญแบบนี้ได้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองเหมือนตอนที่เขายิงประตูได้ในรายการเอเชียนคัพพวกนี้ครับมันเป็นรายการใหญ่การยิงทีมใหญ่ที่คุณภาพเหนือกว่าเรานักเตะใจฟูและพร้อมจะพัฒนาตัวเองส่วนโอกาสของปรเมศเห็นอยู่แล้วครับเป็นตัวจริงก็ได้เป็นสำรองก็ได้และแข่งขันกับสุภชัยโดยตรงอย่างแน่นอนอาจจะเล่นคนละครึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าอิชิผมก็พูดเหมือนเดิมตัวไหนที่เป็นตัวของสโมสรและมีโปรแกรมแข่งขันหลังจากนี้เนี่ยเขาจะพยายาม save นักเตะให้เวลาในการโชว์ฟอร์มให้เต็มที่สักครึ่งหนึ่งถ้าเกิดเล่นไม่ได้แล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยคุณภาพเกมผมว่าปรเมศกับสุภชัยก็มีดีคนละอย่างวิธีการมันก็จะปรับเปลี่ยนให้แนวรับของซีเรียเนี่ยมีความพะวงแล้วก็กังวลอย่างแน่นอนของเดียวคือให้คุณภาพเราได้เลยครับในพื้นที่สุดท้าย หรือใช้โอกาสเปลืองเหมือนซีเรียครับเกมทาจีเนี่ยโอกาสเขาก็พอมีแต่บทที่เขาจะได้จากความผิดพลาดใหญ่ๆที่แบบมันเป็นลูกส้มหล่นอ่ะเขาไม่เคยพลาดแบบเนี้ยเราก็ต้องทำให้ได้เหมือนกันถ้ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งเกมเนี้ยมีความเป็นไปได้นะครับสภาพฝนตกไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเชียร์แล้วกันครับคู่แรกของ Kings ครับจะถ่ายทอดหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนัดชิงที่3ทาจิกิสถานเจอกับฟิลิปปินส์ 16:30 น.แล้วก็ไทยเจอซีเรีย 2 ทุ่มจะเข้าสัญญาณหน้าจอไทยรัฐเนี่ย 4:10 น. 4 โมงตรงเปิดเลยครับจำง่ายๆนะครับยาวๆเลยถึงช่วงการมอบถ้วยแชมป์ส่วนเรื่องราวหนึ่งที่ต้องไปพูดถึงกันหน่อยนะครับก็คือลีซอร์เทียเทพวิโนไทยนะครับโอ้เกือบโดนทัวร์ลงครับจริงๆคอมเมนต์ก็รันไปแล้วด้วยนะครับหลังจากที่มีภาพของซอเนี่ยไปถ่ายคู่กับคุณพอลวรัตพลวรัตวรกุลซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ The Icon Group ที่เป็นข่าวยกใหญ่ดังระดับประเทศตอนนี้นะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากจากการร่วมทำธุรกิจนี้ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากบรรดาพรีเซนเตอร์หรือว่าศิลปินดาราที่เข้าไปร่วมในโครงการนี้นะครับที่มีส่วนทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อจากความเชื่อมั่นในตัวของนักแสดงหรือคนดังจากแขนงต่างๆซึ่งตอนนี้มันทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วนะครับซึ่งภาพของลีซอร์เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายลีซอร์ก็กลายเป็นว่าเกือบจะโดนเหมารวมว่าไปเป็นครอบครัวของ The Icon จนเจ้าตัวเนี่ยไหวตัวทันนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยนะครับถล่มลีซอร์ไปพอสมควรเหมือนกันเรียกบอสลีซอร์กันเป็นแถวเลยโดยที่ไม่ได้มีการสืบค้นความจริงจนสุดท้ายเนี่ยผมโทรไปสอบถามลีซอร์เหมือนกันว่าเฮ้ยคุณรีบโพสต์ชี้แจงเลยนะเพราะถ้าเกิดคุณหายไปหรือว่าคุณช้าเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับเพราะถ้ายิ่งขยับช้าเนี่ยคนจะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากว่าคุณกำลังหลบหนีหรือเมินเฉยเพราะคุณทำผิดจริงแต่ถ้าเกิดคุณโพสต์เร็วชี้แจงเนี่ยมันช่วยทุเลาเหตุการณ์ได้ดีกว่าและแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจด้วยทำให้ลีซอร์ครับมีการโพสต์ชี้แจงใน Facebook ส่วนตัวว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แม่ข่ายนะครับอย่าเข้าใจผิดเขาเป็นผู้ประสบภัยคือคนเสียหายนี่แหละครับเพราะว่าสูญเงินไป 250,000 บาทคือเปิดบิลใหญ่สุดด้วยและก็ยังไม่เคยขายของยังไม่เคยชวนใครมาสมัคร The Icon Group ด้วยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาคงไม่ดำเนินการอะไรหรือว่าจะดำเนินการเงียบๆเพราะไม่อยากให้เป็นข่าวคือมีหลายคนนะครับที่โดนแบบนี้แล้วปิดตัวเงียบเพื่อจะดำเนินคดีหลังจากนี้หรือว่าอาจจะเมินเฉยแล้วก็หยุดไปเลยถือว่าฟาดเคราะห์ในครั้งนี้ไปเพราะว่าลงทุนไปแล้วขายของไม่ได้เขาเป็นความผิดพลาดของเขาเองที่อาจจะไปหลงเชื่อแล้วไม่ได้ไตร่ตรองศึกษาธุรกิจนี้ให้ดีพออันนี้คือมุมมองที่ผมพูดสำหรับคนส่วนรวมนะครับเท่าที่สอบถามมาก็มีคนประเภทแบบรีซอร์เยอะเหมือนกันที่คิดว่าเฮ้ยปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไปแล้วถ้าเกิดจะดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่สุดท้ายเมื่อมันเป็นข่าวหยุดนิ่งไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครโดนพาดพิงแล้วบริสุทธิ์ใจไม่ได้ไปขายของกับเขาเนี่ยก็ต้องรีบออกมาโพสต์ชี้แจงเพื่อให้เกิดความกระจ่างซึ่งเพจรีซอขยี้ข่าวเนี่ยที่เป็นต้นเรื่องในการนำเสนอข่าวของรีซอเนี่ยก็ได้โพสต์ออกมาขอโทษหลังจากนั้นไม่นานที่รีซอเนี่ยมีการโพสต์ชี้แจงไปว่าข้อมูลที่นำเสนอมาเนี่ยผิดพลาดปิดท้ายนะครับที่ข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลหลังจากที่กิติศักดิ์ฟูฟุ้งผู้รักษาประตูของปลวกแดงยูไนเต็ดทีมในไทยลีก3โซนภาคตะวันออกเนี่ยถูกฟ้าผ่า และก็เสียชีวิตจากการไปเล่นบอลเดินสาย ทางคิดไซด์โค้งก็ขอร่วมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องศึกษาให้ดีกันด้วยนะครับว่าเรื่องฟ้าผ่าเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย แต่สนามต่างๆนะครับในทุกพื้นที่เนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับว่าสนามหรือว่าพื้นที่ต่างๆที่มีโลหะมีตัวนำไฟพวกนี้ถ้าไม่ได้มีการติดตั้งสายดินเพื่อ save เอาไว้เนี่ย ก็คือสายล่อฟ้าดีๆนี่เองดังนั้นเนี่ยนะครับก็ฝากทุกคนช่วยระวังกันด้วยนะครับน้องๆหนูๆที่อยู่ตามชุมชนต่างๆเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับเอาเป็นว่ายังไงทิ้งท้ายอีกครั้งหนึ่งขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของกิติศักดิ์ฟูฟุ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งนะครับฝากโปรโมชั่นของเกรนเน่ไปด้วยนะครับก็ชิ้นละ12 บาทเท่านั้นแล้วก็แถมสแตมป์นะครับ3 บาทอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ รู้กันทั่วกันในช่วงเวลานี้สำหรับโปรสแตมที่ทำร่วมกับทาง 7-Eleven นะครับ24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับก็จำกัดการซื้อนะต่อ1ใบเสร็จเนี่ยได้เพียงแค่10 ชุดเท่านั้นนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ